เป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ระยะที่ 4 ค่ะ คุณหมอก็บอกให้ทำใจนะคะ อาจจะไม่รอดอะค่ะป้าทรมานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าต้อยนะคะ อายุ 47 ปีค่ะ เป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ค่ะ ระยะที่ 4 ค่ะ ป้ามีอาการเจ็บปวดมากเลยค่ะ คุณหมอก็เลยส่งป้าไปรักษาที่ศูนย์มะเร็งลพบุรีค่ะ ก็ได้ทำการฉายแสง 28 แสง แล้วก็ให้คีโม 6 ครั้ง ป้าทรมานมากเลยค่ะ ป้ากินไม่ได้ นอนไม่หลับ น้ำหนักเมื่อก่อนนี้ป้าน้ำหนัก 59 ค่ะ หลังจากการรักษามาแล้ว น้ำหนักป้าเหลือ 38 ค่ะ ป้าช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลย ยังก็ต้องจะตักน้ำมากิน ป้าก็ยังไม่มีแรงเลยค่ะ เป็นเหมือนคนไข้ติดเตียงค่ะ คุณหมอก็บอกให้ทำใจนะคะ อาจจะไม่รอดอะค่ะ และเผอิญป้าก็รู้จักกับน้องคนหนึ่งเขาก็เลยแนะนำให้ป้าลองเปิดใจทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ พลูคาว EV9 ค่ะ พอป้าทานไปแล้วกล่องแรก ป้ามีความรู้สึกว่าป้ากินได้นอนหลับ แล้วก็สามารถลุกเหินเดินได้โดยที่ไม่ต้องให้ลูกหลานมาประคองค่ะ ตอนนี้ป้าก็ทานไปเรื่อยๆ อาการป้าก็ดีขึ้น ดีขึ้น น้ำหนักป้าก็ขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ป้าสามารถทำงานได้ ขับรถไปไหนมาไหนได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งลูกหลานที่คอยดูแลป้า ป้าก็ขอขอบคุณบริษัทผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ที่ทำให้ชีวิตป้าตายแล้วเหมือนเกิดใหม่อะค่ะ ป้าขอขอบคุณมาก ถ้าไม่ได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ป้าก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่อีกแล้วล่ะค่ะ ป้าก็จะทานไปเรื่อยๆค่ะ ป้าจะไม่รอความตายค่ะ ป้าขอขอบคุณมากค่ะ